สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานให้พี่ พงพิสุทธิ์นะครับผมตัว อ่า Spender TC-7G ตัวนี้จะเป็น สอง แอปเนาะก็ อ่า จะมาแนะนำวิธีการใช้งานของพี่นิดนึงนะครับ วิธีการเปิดก็คือ กดปุ่มนี้ค้างไว้ประมาณสัก สี่ วิถึง ห้า วินาทีแล้วจนจอจนจอขึ้นสีขาวนี้เราก็ปล่อยนะครับ แล้วก็มารอ อ่าระบบรันขึ้นมาก่อนสักครู่นะครับ ตัวนี้ของพี่เขาเน้น Zello เลยนะครับ ก็คือให้ add ห้องของตัว แซด พี เค Thailand ไปเนี่ยทุกจังหวัดเลยนะครับ ค่อนข้างค่อนข้างที่เยอะมากเลยหลายช่องเลยเจ็ดสิบกว่าช่อง แล้วก็ช่องที่ทางร้าน add เข้าไปให้อีกประมาณ สี่สิบ เอ่อสรุปแล้วช่อง Zello ของพี่เขาน่าจะร้อยกว่าช่องเลยนะครับ นั่ง add ให้นะครับ หลังจากที่ลงโปรแกรมอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาลงให้ทุกช่องเลยครับนะครับ พี่จะได้ไม่ต้องไป เอ่อลำบากในการ add ในภายภาคหน้าเนาะหรือว่าเอ่อใช้งานต่อไปเนี่ยถ้ามี คิว อาร์ code ช่องไหนเพิ่มเติมก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ ก็เดี๋ยวทางผมจัดการให้นะครับ ในส่วนของพี่ตัวนี้คือสร้าง ไอ ดี แล้วก็อะไรให้ครบหมดนะครับ ไปถึงก็คือพี่เอาซิมใส่ นะครับ เอาซิมใส่เอาซิมที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเอาใส่เข้าไปก็คือใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวนะ มันจะมี ซิมการ์ดหรือเปล่า น่าจะไม่มีสัญญาณนะ เดี๋ยวผมต้องใส่ซิมการ์ดก่อนเพราะว่าตัว Wi-Fi ผมมันขึ้นมาไม่ถึง นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ซิมการ์ดก่อนนะ ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ซิมไง ตอนแรกผมใส่ Wi-Fi ไว้นะครับ ทีนี้สัญญาณ Wi-Fi น่าจะขึ้นมาไม่ถึง เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน ปิดแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใส่ซิมกันใหม่นะ มาเริ่มต้นใส่ซิมเลยผมเอาซิมออกจากตัวนี้แหละนะครับ ไม่ต้องลงไปเอาแล้ว นะครับ ก็ซิมเนี่ยนะครับก็จะเป็นซิมเบอร์สองนะ อ่า มันจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไมโครไหม อ่าไมโครไมเอ่อไมโครหรือ ไอตัวที่สองนะครับ มันจะมีซิมมันจะมี body หนึ่งก็คือตัวใหญ่ใช่ไหมครับ body ที่สองก็คือประมาณนี้ อันนี้คือ body ที่สอง body ที่สามก็คือจะเป็นตัวในมันนี่ครับ จะเป็นตัวในมันจะเป็นตัวมินิเลย นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไมโครนะตัวในน่าจะเป็นไมโคร เราใช้เบอร์สองนะ เบอร์สองก็คืออ่ายังไม่เล็กก็คือเบอร์กลางนะครับ ซิมการ์ดนะครับ ให้ลูกค้าเปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้แล้วก็เบี่ยงมันออกมานิดนึงหมุนมันหมุนได้นะ แล้วก็ ตัวซิมการ์ดเนี่ยให้เราหันรอยบากมาฝั่งนี้เห็นเห็นไหมเห็นรอยรูปไหมครับ รูปมันจะเห็นรอยบาก ถ้าเราหันหน้าออกไปอย่างนี้ก็คืออยู่ซ้ายมือ นะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ให้หันหันรอยบากแล้วก็หันตูดเครื่องเข้ามาหาเราเนี่ยนะครับ ให้หันในตัวที่เป็นหน้า หน้าโลหะเนี่ยนะหน้าที่เป็นแผ่นโลหะเนี่ยนะครับ ให้หันหน้าเข้ามาตรงตูดเครื่อง นะครับ แล้วตัวรอยบากก็จะไปทางซ้ายมือนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะ วิธีการใส่ซิม นะครับ แล้วก็ให้เราดูให้ตรงรูนะ อย่าไปใส่ด้านข้างนะ เห็นไหมมันจะมี รอย ช่องช่องโบโบอยู่ด้านข้างอยู่ถ้าเราใส่เอียงอย่างนี้นะครับนี่ครับใส่เอียงอย่างนี้ไม่ได้นะบางคนไปยัดใส่อย่างนี้เลยแล้วก็ดันลงไปเลยไม่ได้นะครับลูกค้าเพราะว่าไอ้ตัวด้านด้านในเนี่ยมันไม่ใช่เอียงอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ยเอียงอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยไม่ได้นะต้องตรงๆนะต้องตรงตรงอย่างนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับมันจะมีรูอยู่เห็นไหมครับตรงกลางเห็นไหม รูซิมนะครับดูดีนะครับอย่าไปใส่ตรงด้านข้างนะ เนี่ยครับยัดลงไปตรงๆให้ซิมมัน ตั้งเก้าสิบองศาแบบนี้เลยนะครับประมาณนี้นะให้มันตั้งตรงๆแบบนี้นะ แล้วก็ดันลงไป หาอะไรดันก็ได้นะครับ เอาถ้าเราเล็บยาวหน่อยก็ดันลงไปได้เลยนะมันจะล็อกนะครับตัวนี้เห็นไหมมันไม่ล็อกนะครับเล็บผมไม่ยาว เนี่ยครับมันไม่ล็อกนะเราต้องหาอะไรดันช่วยหน่อย นะครับแบนๆนะครับอาจจะเป็นบัตรประชาชนขอบบัตรนะครับแบบนี้นะเราดันลงไป ดันลงไปนะครับมันดังกิ๊กเนี่ยครับดังกิ๊กนะครับมันก็จะล็อกมันก็จะไม่เด้งขึ้นมาละ เป็นการใส่ซิมที่ ถูกต้องแล้วนะครับทีนี้ก็เปิดเครื่องได้เลยมา เปิดเครื่อง กดตรงนี้ค้างไว้ประมาณสักสามวิถึงสี่วินาทีนะครับตัวเครื่องก็จะรันขึ้นมา ตัวนี้ของพี่พงพิสุทธิ์นะครับของพี่พงพิสุทธิ์ก็คือ add ช่อง แซด พี เค Thailand ไป เจ็ดสิบน่าจะเจ็ดสิบเจ็ดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ รวมของช่องของที่ร้านที่มีอยู่ด้วยนะครับช่องกู้ภัยช่องดับเพลิงช่องอะไรต่างๆนะครับ add ไปให้หมดรวมๆน่าจะร้อยกว่า นะครับน่าจะประมาณร้อยยี่สิบช่องนะครับของพี่เขาอันในระบบ Zello นะครับในระบบ Zello ส่วนในระบบ Splendor ก็ add ไปประมาณร้อยแปดสิบเก้าช่องนะครับ โอ้โหแต่ละระบบนะครับค่อนข้างที่จะช่องเยอะมากเลยนี่ก็กดหาเลื่อนทีนี่ตาแตกเลยครับ โอเคเรามาดูนะครับตอนนี้คือเราเปิดเครื่องก็ไม่ต้องทำอะไรนะเดี๋ยวมันจะ run ตัวอ่า Zello ขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลย นี่นะครับ นี่นะครับก็จะ run Zello ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะนี่ครับเข้ามาแล้วเห็นสัญญาณ สี่จี ขึ้นมาไหมครับมุมอ่ามุมขวาด้านบน นี่ครับมาแล้วนะครับรอ login อย่างเดียวเลยนะ นี่ login เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดหน้าจอด้านบน
ทราบรหัส นะครับ
นะครับตรงนี้คือเวลาจอมันดับนะครับ
ขอทราบจำนวนกำลังอาสาสมัคร
เวลาจอมันดับให้เรากดตัวลูกบิดตรงนี้นะกดลง
และบนเรือ กรณีวัคซีนรวมในเขต
ปึ๊บ จอก็จะติดขึ้นมา
สพร
นะครับทีนี้มาดูในส่วนของเลื่อนหาช่องนะครับพี่ เลื่อนหาช่องพี่สังเกตนะ
ทราบรหัสรับแจ้งจาก
อ่าให้ตรงนี้มันเป็นสีขาวๆนะ
ขอทราบจำนวนกำลังอาสาสมัครจำนวนหมายแล้วบนเรือ
เราเลื่อนมาทางขวา เลื่อนลงมาก่อนนะ
กรณีวัคซีนรวมในเขต
เลื่อนลงมาให้ cursor มันอยู่ตรงตรงรายชื่อช่องก่อน
สพร
ถ้า cursor มันอยู่ข้างบนแบบนี้เห็นไหมขาวๆเนี่ยครับอันนี้คือ cursor อยู่ข้างบนนะ
เยอะนะ
ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างปุ๊บให้ cursor ตกมาแถวรายรายชื่อช่อง
ก็ต้อนรับขับสู้แล้ว
แล้วเราก็เลื่อนไปทางขวาเห็นไหม เราก็ เลื่อนไปทางขวาอีกปุ๊บเนี่ยให้มาอยู่ตรงนี้ ให้สีขาวมาอยู่ตรง ห้องสนทนาเห็นไหมครับมันจะตัวเล็กมากนะเพราะว่าหน้าจอมันค่อนข้างเล็ก เราถึงจะเลื่อนหาช่องได้นะครับเห็นไหม ช่องก็จะเยอะมากเลย ของพี่เขาโอ้โห แซด พี เค ชมรม Zello มีทุกจังหวัดเลยนะครับนี่ครับผม add ไปให้นะ มีทุกจังหวัดเลย
ครับ
ถ้าเรามาเจอจังหวัดไหนที่เราจะเข้านะครับ อย่างของพี่
และอย่างยูคาลิปมันก็เยอะเหมือนกันนะ
อ่าจะไปที่จังหวัดสุรินทร์
ยูคาลิปนี่ก็ตัวร้ายเลยหลวงตาใครว่ายูคาลิปไม่ร้าย
พี่ก็เลื่อนหาเลยนะ มันเยอะมากเลยนะครับ
มันดูดน้ำหมดเลยนะยูคาลิปกับต้นยูคาลิปอ่ะ
ตัวนี้น่าจะ ออฟไลน์อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มันหากินเก่งมากเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้เน็ตมันออฟไลน์นะครับ
น้ำเติมมันดูดแห้งหมดเลยนะ
นี่ครับ ถ้าเรามาเจอเนี่ยของสุรินทร์นะครับ ปึ๊บขึ้นมาแล้วกดโอเคเลย ปึ๊บพอเข้าห้องสุรินทร์ปึ๊บ เครื่องจะหยุด หยุดรับสัญญาณทุกทุกห้องเลยนะครับ ก็จะมาใช้งานที่ห้องสุรินทร์ห้องเดียว นะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าหากว่าอยากให้ อ่าอยากให้ห้องสุรินทร์เนี่ยอยู่ข้างบนช่องที่หนึ่งนะครับ อยู่ข้างบนสุดเลย อยากให้เพื่อที่จะให้เราเลือกง่าย ๆนะครับ ให้เราตั้งชื่อของตัวช่องเนี่ยให้เป็นช่องที่หนึ่งช่องที่สองอะไรเงี้ยมันจะอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับ มันจะง่ายมาก มันจะหาง่ายนะครับ ช่องไหนที่เราใช้บ่อยๆให้เราตั้งชื่อให้มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองนำหน้าถ้าทำไม่เป็นยังไงแจ้งเข้ามานะครับ แจ้งกลับเข้ามาเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ มันทำออนไลน์ได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วนะผมถ้าลูกค้าไม่ถนัดหรือว่าไม่สะดวกที่จะทำเองโทรกลับมาหรือว่าติดต่อกลับมานะครับ เดี๋ยวจัดการให้เอาช่องไหนไว้ที่หนึ่งที่สองที่สามแจ้งลำดับมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ทางเรายินดีให้บริการอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของการเลือกใช้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับที่เหลือก็คือทางผมเซตค่าไปให้หมดแล้วนะครับ ในส่วนของ การหลังจากที่เราใส่ซิมเข้าไปเนี่ย เราจะต้องมีการตั้งค่าซิมนิดนึง เดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูนะครับ ในการตั้งค่าซิมแล้วก็การตั้งค่าอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวผมส่ง ลิงก์คลิปวิดีโอให้นะครับ ในการใช้งานเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ พี่พงศ์วิสุทธ์เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็ดูคลิปนี้ก็อาจจะใช้งานเบื้องต้นได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ
ลบเก้าสามสิบสาม
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
กาดอยู่ที่นะพี่กาด กาดท่าตะเกียบอ่ะ